What's up, fuckers?
อ๋อ what the fuck นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์คนแม่งมีแต่คนลื่นปูดก็เอากูเอา
หนึ่งควรเราโดนไหมครับต่อ
map เหี้ยอะไรวะเนี่ยจำได้ว่าคุณมาเล่น
เลย
Grimace Shake ไม่ใช่เหรอวะเอาก็ขอสวัสดีชมกันด้วยนะเราอยู่ในเกม Roblox เราอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมมีชื่อ
ปั้น xdtv
นั่นแหละคุณผู้ชมผู้ชมรู้จัก Grimace Shake ใช่ไหมเพราะว่ามันกระแสดังอยู่ตอนเนี้ยแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้จักเดี๋ยวผมเล่าข่าวให้ฟัง Grimace Shake เป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้ก็แดกเกินไปแล้วก็จะตายโดยผลกรณีสักอย่างอะไม่แน่ก็มีปีศาจสีม่วงมาฆ่าพวกเรา แต่ก็นั่นแหละโอเคไปกันข้ามถนนซื้อ
เค้กหรือไทย
Grimace Shake แซ่บๆ
เรื่องกล้วย
ไอสัตว์เอ้ยลืมกล้วย
Grimace Shake ทีหนึ่งนะครับ
เราจะไปไหนกันเนี่ยเอาอะไรมันมาทำอะไร
กูมาซื้อ Grimace Shake
เอ้า โดนว่ากูไม่โดนชนใช่ไหม
ใครตายทางถนนมาลายวะนะเอาล่ะ โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ไม่โดนก็ไม่เหลือแล้ว
โอ้ย Happy birthday Grimace Shake แซ่บๆฮะ
เออทำไมจะมีระเบิดนะ
อ๋อโอ้โหของเขาดีจริงว่ะ
เจอ
อ๋อดูนู่นดิ
แล้วนี่ไงเห็นตาเห็นเลยไหมนี่
เห็นเห็น
โอ้เรียบร้อย
โอ้ยเฮีย
ขอซื้อ Grimace Shake ด้วย อืมรสชาติเหมือน Grimace Shake เลยวะเฮ้ยไอ
เออ
กระเด็นเลยอ่ะ
สัตว์
มึงอยู่ไหนวะปั้น
เดินโซนตายไปแล้ว
อ๋ออยู่นั่นเนี่ย ไอ้เชี่ย
เอออ่าเรียบร้อย แบบ
map เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มี
What
ไอ
กูจำได้กูมาเล่น Grimace Shake นะไม่ได้เล่นมาเล่น Five Nights at Freddy's อันนี้เราต้องรอคนเขาเล่นเสร็จใช่ไหม
ใช่
ไอสัตว์ตั้งสามนาทีอ่ะโคตรนานเลยนะเว้ย
ครับตอนนี้เราอยู่ในเกมมีเค้กฉบับเฮียอะไรก็ไม่รู้เลยขึ้นรูทาง
เปิดตัวไปแล้วไม่ต้องเปิดอีกรอบนึงหรอกเฮ้ยปั้นกูขึ้นตึกได้ว่ะ
นะ
เนี่ยดูดิกูอยู่ข้างบนตึกแล้วอยู่บนจุดสูงสุดของหมู่โซ่อาหารเอาเฮียกูล่วง
คิดว่าขึ้นไปคนเดียวเหรอ
กูโดด
นี่กูขึ้นได้เว้ยกูขึ้นบนป้ายเลย
เฮ้ยแล้วถ้าขึ้นตรงนั้นน่ะ
โอ้ไอ้
เนี่ยกูสูงสุดแล้ว
สูงกว่าเว้ย
ทำไมไม่ขึ้นหัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูดิใครขึ้นตึกนี้ได้แม่งถือว่าอยู่จุดสูงสุด ต้องขึ้นยังไงวะอ้าวเฮียเริ่มเกมแล้วเหรอวะ
อารมณ์เหมือนเล่นไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเริ่มได้ไหมขออีกสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวขอขึ้นก่อน
สงสัยพวกนั้นคงตายกันหมดแล้วเกือบได้แล้วแหละ
เฮ้ยกูขึ้นได้แล้วอ้าวหูฮีหูฮีกูอยู่บนป้ายแล้วหูฮี กูเก่งอะทำไงได้เหรอ
อืมเก่งกว่ามึงเยอะ
โอเคใกล้เริ่มเกมแล้วเออสามหนึ่งโอเคเข้าเกม
เลือกได้
แมปเฮียอะไรเนี่ยเอาสัตว์
โอ้ ไม่ต้องเลือกไอ้พวกเราสองคนไม่ต้องเลือกอ่ะ
เรียกแมปสีแดงนี่หน่อยเฮ้ยมีคนโหวตมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า
เอ้
เอ้า
ย
แล้วทำไมมันเป็นอันนั้นน่ะ
โอ้ยผลชนะเป็นเอกฉันท์เว้ยก้าวไกลชนะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกดไอ้สัตว์
มา แมปเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เหมือนกิมมิคเค้ก
มันจะมี Grimace Shake ไล่ฆ่าพวกเราหรือเปล่า
แม่งมีฐานไฟฉายด้วยว่ะไอ้หูฮิหูฮิหูอยากลงไปเอากูดีเลยครับฮิหูฮิหูฮิหู
อยู่ไหนวะ
มีเหี้ยอะไรเรื่องมันอ่ะ
เก็บเหรียญ
โอ้เก็บ
I so money I love money Grimace Shakes ไอ้
เอาไอ้เออตาย
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยดอ อ้าเหี้ย
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ามันไล่กระทืบคนตายห่าตายโหง อ้าวเชี่ยมีคนมาชุบกูอ่ะ
อ้า ไอ้สัตว์เหี้ย เร็ว ไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้ว
ตายหมดแล้ว
แม่ อย่ามันจ้องมันจ้องสิฆ่ากู เอามึงโดดมาหาพวงบ่
เอามาเอามาเปิ้ลก็ตัวตัวโอ้ โอ้
ชิบหายแล้ว คนอ่ะ
ไอสัตว์ดอแม่งเก็บหมดเลยเหี้ยทีโพสใส่ด้วยนะนี่แมป grimace shake จริงเปล่าวะ
เนี่ยดูดิ
กูไม่เห็น grimace shake เลยอ่ะกูเห็นแต่ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
นี่ใช่ไหม
ขออยู่ด้วยคน
มาคานมาคานวะ
เลือดเลือดเยอะกว่ากูอีก
กูจะไม่ยอมตายโดยที่ไม่มีการสู้นะกูจะฆ่ามึงกินเนื้อก่อนคนแรก
เห็นตรงนี้
ถามเหี้ย
ตาย
อ่าเรียบร้อยกูมีชีวิตต่อได้อีกหนึ่งนาที
พี่ไปเลยดีกว่าไอ้สัตว์มึงจะตดขนาดเนี้ย
อ้าวคุณตาย ไอ้สัตว์เนี่ย grimace shake กู grimace shake กูหน้าเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
ดำมากอะ คือมันบ่น
ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่านะการมาเกาะกระแสครั้งนี้อาจจะร่วงก็ได้ อ่าเหี้ยเริ่มเกมแล้ว
เพราะว่ามันแรงไปเบาๆหน่อย
นี่มัน ฮักกี้วอกกี้ไอ้เหี้ย
ฮักกี้วอกกี้
เฮ้ยกูมีความเชื่อว่ากูจะขึ้นช่องแอร์ได้
คือมันฆ่าเพื่อนตายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูทำได้เฮ้ยสวัสดีบ้านกูอยู่ข้างบนหัวมึงอะ
สัตว์แล้วทำยังไงวะน่ะอ๋อ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีวันฆ่ากูได้หรอก
No.
เออขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอ้
อย่าน่าเชื่อ
ได้ ได้ไงอะสี่คน
อ่าเฮียลงหนึ่งแล้ว
รู้มึงอะสีเข้มเอาสีเหี้ยเอาเหี้ยเมื่อกี้มีเช็คกูเป็นตัวอย่างนั้นวะน่ะ
Hello guys. อูโดนจ้อง
ไอ้เอิร์ธมันขึ้นมา
เอา
ไอ้เอิร์ธมันขึ้นมา
ชุบ ชุบ
ไอ้เอิร์ธมาชุบเราก่อนมาเพิ่มเลือดเราก่อนเออจังหวะนี้นะชุบเราก่อน
ไอ้เหี้ย
ยืด
ปุ้ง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 อ้าวไอ้เหี้ยเออ
ก็ตื่นพี่เอิร์ธอะ
อาจจะรอดก็ได้อะ ภาวนาว่าเลยท่องนะโมไว้เลือดกูต้องเพิ่ม
เลือดเลือด
เนี่ยกล้าละกล้าละเนี่ยรอดรอดรอด
เจ็ด
โอ้ยอีกระจอกเว้ย
หก ห้าสี่สาม
มึงไม่ไปฆ่าคนวะมึงจะมาเฝ้าพวกกูทำไม
สองหนึ่ง ศูนย์
ชนะ
เออว่ามันไม่
ชนะ
เอาหูหีหูหี
พอเขาหมดแล้ว
พอมันมาปั๊บ
ลงไหนลงไหน
วงแตก
เอาแมปนั่นเอาแมปนั่น ดูดิมันจะมีคนเลือกแบบนี้ไหม เฮ้ย อ้าว
อ้าว
โว้ย เฮ้ยในร้านค้ามันมีให้ซื้อเฮียอะไรวะ
สาบานไปบ้านแล้วมันเป็นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
หนึ่งพัน หนึ่งพันได้กินมาเช็ค
เออหนึ่งพันได้กิมมิคเช็ค หนึ่งพันได้เช็คกิมมิค
แมปดอเฮ้ยปั้นมานี่มานี่
ห้องแรกเหรอ
ตู้มันเปิดได้ตู้มันเปิดได้มานี่นี่
ห้องไหนโอเค
แอบตู้แอบตู้
ต้องปิดได้ด้วยนะ ปิดปิด
เอ้ยปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
เอาปิดปิด
สีขาวมาก็แปลว่ารัดคุมมาเหรอมั้ง สีเขียวก็แอมบูส
อะไร
ชิบหายเลยอ่ะหนี
อ้าว ไอ้เหี้ยนั่นอะไรวะ เวนเดย์เหรอ
เป็นเดย์
มึงน้อยกว่ากูแล้ว
เออพวกเราเลือดเท่ากัน
แล้ว
เอื้อตาย
แต่ก็ตายก่อน
แมพอะไรแมพชาวสวน
โหตรงกลาง
กิมมิคช่วย ช่วย
กูไม่เคยได้เป็นกับไอเอิร์ธเลยเนาะว่าไหมใช่ไอ้สัสกูไม่ชอบด่านนี้เนี่ยกูโดนตีต้นไม้เหมือนแบบไอ้เฮียนั้นเลยแบบพิกกี้อ่ะ หาตรงที่มันมีแค่ประตูหน้าบ้านอย่างเดียวอ่ะ
ไม่น่ามีนะบ้านนั้น
มีมีนี่เจอละตามมา ว้าไอ้เหี้ยแม่งกำลังฆ่าคนอยู่ด้วยชุบก่อนมันยังไม่มา เสร็จกูกูฟื้นแล้ว
อู้
มันมาพอดีเลย
โอ้
พี่เอิร์ธตูน กูรอดเว้ย
ควย
ไปช่วยไปชุบพี่เอิร์ธ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเออไป
แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งเล่นแล้วอัตราโคตรแหลกเลยขอบคุณ อู้
ทางเพื่อน
อู้รีบไปรีบไปรีบไป
ว้ามันมา มาแม่งมาแม่ง
เรื่อง
เออบักเออบักกางเกงเขียวเดินนำหน้ากูพอดี
เชี่ยมึงตาย มันบอกคุณมึงตายควายประมาณนั้นอ่ะ
อุ้ยกูชุบเพื่อนทันแต่กูตาย
ไม่อยากดูผลอ่ะออกเลยไปหา Grimace Shake อื่นเล่นเถอะ
ปะ
ไอเชี่ย map เนี้ยเสียเวลาสุดละ Grimace Shake เปิดร้านแมคโดนัลล์สาขาสาม
สามเลยเหรอ
Grimace Shake ไอสัตว์เข้าเกมพวกโง่เชี่ยอะไรวะเหมือน
ไปตรงนี้เหมือนเดิม
map ที่แล้วเลย มันเป็นเกมอะไรวะเกมแนวเก็บเหรียญเหรอ
ออปติมัสไฟ
ไอสัตว์
ออปติมัสช่วย
กูมีปืน กูไม่กลัว
กูกำลังเก็บอันนี้อยู่
กูเข้ามาในห้องน้ำหญิง
หืมห้องน้ำเลยนะ
เชี่ยแล้วมัน
มึงไม่กลัวไว้เฮีย
ไอ้เชี่ยแล้วมันนอนได้ด้วยแล้วกูลุกขึ้นยังไงวะ
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลย
เออสอนหน่อยดิลุกขึ้นยังไงอ่ะ มีเลย
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลยเฮีย Grimace Shake อยู่ไหน
ปุ่มนี้
นั่นเหรอฮะเฟียวมากเหรอ
ทำไมไม่มีปืนวะ
เจอกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Grimace Shake ไอ้หน้าโง่ไม่กูออกแล้วควาย
ดูมัน
แต่ Grimace Shake
มี แค่ยี่สิบบาท
มึงออกจากสถานนี้ตรงนี้ได้เพราะ Grimace Shake มันโง่ เย่
ไหนวะไอ้เหี้ยมีดอู้ไหนปืนนะกูไม่เห็นมีเลย เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเราเล่นกันอ่ะ เข้ามาดู
อือกู โอ้กระจอก
มา
ผมยังไม่ล่วงเลยอ่ะ
ต่อต่อ
ผมเขาเก่งไปสินะไม่อยากจะโม้ ผมไม่เคยล่วงโอ้ โอ้กระจอกโอ้ยเยี่ยล่วงไปกี่รอบแล้วโอ้
รอบที่สาม
ไอ้เหี้ยเสียเวลามาเยอะมากเลยนะเนี่ย
ดูดูดูบอกว่าไปเล่นแบบ ไปเล่นแบบ
ผมเก่งเกินไปอ่ะผมไม่เคยล่วงสักรอบไปละ
เล่นแบบอื่นดีกว่าปะ
ไอสัตว์อีกหนึ่งนาทีเนี่ยเดี๋ยวเขา
กูออกไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเข้ามาเนี่ยอีกหนึ่งนาที
เอ้ยนึกว่าอันนี้ดูไม่หนุกเลย
สรุปก็คือเข้ามาเล่นตาเดียวมาปากลัวได้โง่เฉย เดี๋ยวแมตช์สุดท้ายละ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้มาดูไอ้ตัวนี้เนี่ย เอ๊ะมาเคอ้วนเคอ้วนเลยดูดิ เค
เหี้ย
อ้วน
ไอ้เหี้ยเคบวม คืออะไรวะ
รอเวลากังติงก็
เฮ้ยเข้าละเข้าละ
อุ้ยเบลเลยสอง
มึงพูดคุยเลยเนี่ย
请清水求全从前清楚一些，西楚小书才走。
ชีเชียงชอชีเชียงฉางชีโช
请清水小清楚，
ไอสัตว์แบบแนวเนื้อเรื่องนี่หว่า
金主。
เฮ้ยไอเหี้ยถือไม้วอนทำไมวะวอนเหรอมึงอะวอนเหรอกูเก่งสุดอะ
请清清长长冰淇淋，冰淇淋，冰淇淋。
เดี๋ยวกูใส่มาเลย เดี๋ยวกูใส่เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวใส่เลย
กูใส่หมดเลย กูเก๊กกูเก๊กที่สุดในซอย
ไอสัตว์ไหนดูดิ grimace shake เหรอไอสัตว์
清清长长冰淇淋。
grimace shake อยู่ไหนเดี๋ยวกูใส่เลยอ๋อยินดีต้อนรับไอ้เหี้ยเป็นภาษาไทยทั้งทีมอะ อ่านเหี้ยอะไรไม่ออกเลย
军心就想着冰淇淋，
มึงจะแดกเหี้ยอะไรกูแดกเบอร์เกอร์
แดกแฮมเบอร์เกอร์ครึ่งหนึ่งของแฮมเบอร์เกอร์
โอเคกูนั่งเก้าอี้รอแดกอะไอสัตว์เอาอาหารมาดิ ดูเหมือนว่าฮอนด็อกฮะกูไม่ได้สั่งฮอนด็อกไอ้เหี้ยนี่มึงมึงมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
ไอ้หมอ
เจอกูไอสัตว์ไม่ออเดอร์หวดไหม
อีกินซะ เอ้า
ไอสัตว์แดก
กูสั่งแฮมเบอร์เกอร์ กูไม่อยากแดกฮอนด็อกมึงเป็นเชี่ยเลยนะ
อ้าวเหี้ยไอสัตว์เบอร์เกอร์อยู่ไหน
แย่งที่กูเย็ดแม่พงไต
เบอร์เกอร์กูจะ นี่เกมแนวเนื้อเรื่องกูไม่ได้เนื้อเรื่องเหี้ยอะไรเลย
เอ้ย เอาว่ะ ได้ละ
เอาว่าชาวเต๋อขวัญมา
เปิดไฟเปิดไฟ
grimace shake มาแล้วกูใส่เลยเหี้ยไหน grimace shake วะ
กูใส่บดเลย
ระวังจะถูกทำลาย เฮ้ยอะไรอะ grimace shake จะบุกบ้านกูดิอีกสิบห้าวิเหรอมึงเจอกูไอ้ grimace shake เนี่ยนั่งดูข่าวตึงๆยีสปอร์ต
มาถือไม้ตะบองเราเลยพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้แหละ มันมาเมื่อไหร่จะฟาดไม่ยั้งอ่ะ
เผื่อมันโผล่มาจากทีวีเว้ยนั่งรอเลย เฮ้ยเอาละซูมไปอย่างงี้ต้องโผล่มาจากทีวีแน่
เออหรือว่ามันจะเหมือนแบบเหมือนผีหนังอะไรทั่วไปอ่ะ
มึงจูออน
โผล่มา
อ้า น่ากลัวมันพูดควรอะไรกับกูวะเลือกเพื่อนของคุณ เออ กูเลือกเชื่อมึงอ่ะ
ไป ไปเรียนก่อนไปที่เราจะ
ยินดีด้วยเอ้ยช่วยช่วยช่วยเอออ่านอังกฤษไม่ออกบางทีอาจจะเลือกคนตายก็ได้
เออคนคนที่ถูกเลือกอาจจะเป็นคนที่ต้องเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ กิมมิคเชคอะ
อ้าวไอ้เสื้อน้ำเงินไม่คนที่ถูกเลือกตายหาแล้วเธอไม่จริง วิ่ง เชี่ยมันโผล่มาจาก
ชาร์จแบตหน่อย
ไอ้สัตว์จูออนโผล่มาจากทีวีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอยู่ดีนะไอ้ตัวเชี่ยอะไรขึ้น
ชาร์จแบตหน่อยดำ
grimace shake มาแล้วไหนวะเดี๋ยวกูใส่แม่งเลย
กูซายบดเลย
อ้าวนอนเหรออ้าวกูนอน แล้วก็นอนอยู่ในเตียง
นอนด่วนนะ
ไม่ไม่กูไม่นอนกูจะไปใส่กับ grimace shake
กูจะนอนเดี๋ยว
มันยิ้มฟันเหยินเฉยกูอะหวดแม่ง
กูหลอนเลยมีกูนอนอยู่คนเดียว
เฮียอะไรซื้อ มีซื้อ grimace shake แล้วก็เครื่องดื่ม grimace shake กับ grimace shake แล้วก็ grimace shake กับ grimace shake แล้วก็ grimace shake
เอากิมมิคเชคพูดอะไรอ่ะ จริง
แล้วก็ grimace shake
เอิร์ธมาเอิร์ธเรามานั่งโซฟาดูหน้า grimace shake กันดีกว่า
แม่งยิ้มฟันหยุดไอ้สัตว์ กูใส่แม่งเลยใส่มัน
ดูซ้ายเบิร์ดเลย
เอาโชว์เป็นเหี้ยอะไรมึงอะ มึงใส่โชว์ด้วยไอ้สัตว์ไม่เอาเบอร์
ไม่มันไม่ชื่อโชว์มันชื่อโซ่
เอาโซ่กูใส่โซ่ เพื่อนเข้ามาดูเนื้อเรื่องไม่ได้เหี้ยอะไรเลยคนดูแบบมองไอ้สัตว์ คนดูแบบไอ้เหี้ยกูได้เหี้ยอะไรจากคลิปนี้วะไอ้สัตว์เปิดไฟเปิดไฟไฟฉายไม่ติดไอ้ควยกูไม่สนนะมันชื่อโซ่ชื่อโซโชว์ฟังดูเดียวเยอะไอ้สัตว์กูจะใส่โชว์เลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ใส่เลยใส่เลยเฮ้ยอะไรเหี้ยอะไร
โชว์แบบโชว์หามือ
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ใส่โชว์เลยเหี้ยใส่โชว์
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเอ็มเด็กนั้นเลยอ่ะเอิร์ธ
เฮ้ย ลองออกดิในถ้าสมมติพวกเราไม่เข้าในสิบวิจะเกิดอะไรขึ้น ป้านออกมาดูมัน
อืม เข้าไปแล้ว
ไปเฮียทำไมไม่ให้กูออกไป อ๋อสว่างอ่ะมึงไปไหนวะ
เนี่ยไอ้มันเหมือนไอเกมที่ต้องเลี้ยงเด็กอันนั้นเลยอ่ะ
ไอสัตว์ชงพูดเฮียอะไรเนี่ย
ไอเด็กผีอ่ะเหมือนไม่ใช่บ้านคนอ่ะ มันใหญ่แต่แม่งมันไม่มีเหี้ยเลย
บ้าน grimace shake แน่เลยเฮีย เราติดอยู่ในหลุมหรือไม่ ไม่
ฟังนะชิงชิงจิ๋วตัวปิ้งชิลิน
ไอสัตว์แล้วกูโตมาได้ไงวะตรวจสอบคันโยกหรือปุ่มใดก็ตาม หมายความว่ามันจะมีปุ่มเฮียสักอย่างในมุมเหรอ
นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงไฟ
เราเจอมันแล้วตอนนี้อ๋อเฮียมึงเจอไวจังวะ
อ๋อกูรู้แล้วนั่น
เชี่ยแล้ววะ I am the bitch
อ่ะโอ้โหปลากูอะ มางานถนัดพวกเราสองคนเลย
โอเคตอนนี้บันไดเราปีนขึ้นไป I am the bitch chilling
งานถนัดพวกเราสองคนเลย เออ
เรื่องเหรอ
จะเหลือ
ไอ้กูไม่รู้ว่ากูไม่ขึ้นไปไม่ทันกูจะโดนอะไร
ตาย โอ้ชิบหายอะ
ไม่เช็คอาจจะลากกูไปแดกกูได้เด้อเออเอ้าเฮียชิบหายแล้ว
กูมีเวลาสิบวิชิบหายแล้ว สิบวิสุดท้าย กูขึ้นได้แล้วกูรอดกูรอด
กูไม่รอด
ชิบหายแล้วเอ๊ะมาอยู่กับเรากู
อ่ะอาลาก่อนคุณสามารถเล่นต่อไปได้โดยกดปุ่ม คุย
เอาดีเอิร์ธ คนที่ขึ้นมาได้มีแค่หลากับอีมี่เท่านั้น
อ้าวเฮีย เฮ้ยกูดูมุมมองมึงไม่ได้อ่ะเกมไร้คุณภาพไอ้เฮีย จ้างมาเถอะหยุดเล่นได้ละเดี๋ยวปิดตัวแม่งเลย
จะไป
ผู้ใดมันพักกูดูใส่มัน ดูใส่มันด้วยไม้เป็นบอลหน้าอันรอของกู ใส่แม่งเลย อ่าปิดตัวกันเถอะโอเคเอาล่ะผู้ชมเขาที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยในการเกาะกระแสแบบ
อย่าลืมนะไอ้สัตว์
grimace shake นี้ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีควยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ก็ตามคุณผู้ชมได้เสียเวลาไปแล้วเพราะฉะนั้นก็กดไลค์กูด้วยบายบาย
ติดตามกด sub นะจำไว้นะพวกเด็กเปรต